สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยัยบ๊อง Official นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป รีแอคชั่น เพลงอีกแล้วนะคะ เป็นเพลงของพี่คิวสราวุฒินะคะ แล้วก็ featuring กับพี่เจี๊ยบนิสานะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะเพลงได้ประมาณ สี่ล้านกว่าวิวนะคะ ภายในหนึ่งวันนะคะทุกคน ชื่อเพลงว่าคิดฮอดรู้หม้ายนะคะ คิดถึงรู้ไหมประมาณนี้นะคะ ถ้าแปลเป็นไทยนะคะ เดี๋ยว บทเพลงนะคะจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆกับเขาเลยเนาะ ไปกันเลยนะคะ ชมกันเลยจ้า อ๋อ น่าจะเป็นพี่เนเงินนะคะ ที่เป็นพระเอกแล้วก็ครูเบียร์นะคะ ที่เป็นนางเอกเนาะ ประมาณนั้นนั่นแหละค่ะ ก็จะมีเป็นแบบ
บ่าวมาเรียนอยู่
ออกเสียง
ได้เจอคนงามสาวเมืองน้องคาย
คนใต้กับคนอีสานนะคะ ทำนองเพลงมันเนาะทุกคน
น้องกะอุ่นใจคือกัน ได้มีอ้าย
ชอบนะที่แบบว่าคนใต้ร้องเพลงคนอีสานเพราะว่า
ฮู้บ่ว่า
มันเข้ากันดีอะมันน่ารัก
ที่หนึ่งในใจ พอแต่ได้จับมือย่างไปนำกัน หัวใจน้องมันสั่นอยู่ทุกเวลา
โอ้โห
พี่บ่าวยังคอยห่วงหา
คนแต่งเพลงเขาเก่งมากเลยนะคะ ที่แบบแต่งแบบออกมาดีมาก
เมื่อถึงเวลาที่พี่บ่าวล็อกบ้าน แม้ตัวห่างกันน้องคิดถึงเสมอ
น้องคิดฮอดอ้ายหลายเด้อสิคิดฮอดกันบ่
คิดถึงรู้ไหมคนดี
คิดถึงรู้ไหมคนดี
อีหลีฮู้บ่
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบนะ
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจอีหลีคิดฮอดอีหลีคืออ้ายเท่านั้น
เสียงเพราะมากเลยทุกคน แล้วก็ส่วนตัวคือชอบ เอ็ม วี มาก หนึ่งวันสี่ล้านวิวก็ถือว่าเยอะนะ ติดสองในมาแรงด้วยทุกคน
พอแต่ได้จับมือย่างไปนำกัน หัวใจน้องมันสั่นอยู่ทุกเวลา
พี่บ่าวยังคอยห่วงหาเวลาไม่เจอ เมื่อถึงเวลาที่พี่บ่าวลบบ้านแม่ตัวห่างกัน
พี่เบาลบบ้านพี่เบากลับบ้านกลับบ้าน
น้องคิดฮอดอ้ายหลายเด้อสิคิดฮอดกันบ่
คิดถึงรู้ไหมคนดี
คิดฮอดอีหลี
คิดฮอดอีหลีก็แปลว่าคิดถึงมากนะคะรู้หรือเปล่าประมาณนี้นะคะทุกคน
เฝ้ารอวันพบหน้า
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจ
เอ็ม วี ดูอบอุ่นดีมากคือเลิศอ่ะ
คิดถึงตอนเรากอดกันน้องรู้ไหม ว่าอ้อว่าอ้อคิดถึงรู้ไหมคิดถึงสุดหัวใจ คิดถึงแค่น้องคนเดียวรู้ไหม
คิดฮอดอ้ายนะ
อืมมีผ้าพันคอด้วยดูอบอุ่นจัง
เมื่อใดจึงได้พบหน้ากัน คิดฮอดอ้ายนั้น มันยังอยู่ในหัวใจ วันไหนเรามาพบกัน
ดูแบบน่ารัก
ขอกอดให้หายคิด
ฉันรักเขา น่ารัก
ว่าอ้อว่าอ้อ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงคิดฮอดรู้ไหมนะคะเนื้อเพลงนี้ก็จะประมาณว่าเออคิดถึงรู้ไหมอืมแล้วก็อยากกลับมาหานะคนดี ยังรอเธออยู่ตรงนี้ยังไม่อยากที่จะไปไหนนะคะก็เนื้อเพลงประมาณนี้นะคะมีพี่เนเงินนะคะเป็นพระเอกแล้วก็ครูเบียร์เป็นนางเอกนะคะเนื้อหา เอ็ม วี ก็ดีมากๆเลยนะคะส่วนตัวก็ชอบนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคนส่วนคลิปหน้าหรือ อี พี หน้าจะเป็นอะไรทุกคนห้ามพลาดนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเร็วๆนะคะทุกคนส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไอ้เต้าน่ารัก